อ่ะสวัสดีครับมื้อนี้พ่อครับอ้ายโมกคนหล่อนะครับเกษตรกรที่หล่อและที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้ครับเนาะอ่ะ เมื่อกี้ก็ไล่ไอ้โพสต์ไปนะครับไอ้ก็มีแฟนเพจหลายท่านนะครับสับสนแล้วก็ <laughs> สอบถามมานะครับว่าอ้ายโมกคือบ่ตอบแน่คือบ่ตอบแน่นะครับคือบ่อธิบายนะครับว่าตำเมียงมันเฮ็ดแบบใดนะครับแล้วมันมีไว้ประโยชน์ให้หยังครับเนาะอ่ะผมก็อธิบายสู่ฟังครับที่ผมพิมพ์ผมขี้ข้านพิมพ์ครับว่าผมบ่มีเวลาครับผม <laughs> เวลาผมจำกัดครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับว่ามันเป็นจังไดนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นปลาแดกนะครับนี่คือตำเมียงครับคำว่าเมียงคือหยังครับผมคำเมียงว่าเมียง เป็นภาษาอีสานนะครับอ่ะเขาสิเป็นอันนี้คือหยังครับผมเนี่ยอ่ะสิเว้าถึงส่วนประกอบของการตำเมียงตำเมียงก็สิมีหลายประเภทนะครับอ่ะตำเมียงของอีสานก็สิมีแบบเป็นคล้ายๆแบบ อาหารกินเล่นนะครับอาหารกินเล่นคำว่าเมียงก็สิมีเมียงหลายอย่างครับแต่ว่าไอ้ที่แม่เฮ็ดนี่ครับผมคือเมียงครับผม เมียงตัวนี้เขาเรียกว่าตำคานะครับ ข่าเมียงนะครับเมียงข่านะครับก็คือเอาลำข่านะครับลำข่าอ่อนๆนะครับที่เขาเป็นนอนะครับอ่ะแล้วก็เป็นลำจากสามสี่ลำนะครับเนาะก็จะใส่หลายใส่หลายมันเผ็ดหลายใส่หน่อยมันเผ็ดหน่อยนะครับ แล้วก็เอาหัวสิไคร้นะครับอ่ะข่าแน่หัวสิไคร้แน่ครับต้นที่มันอ่อนนะครับเนาะก็บ่ควรจะเอาแก่ไปไหน เป็นอย่างบ่เป็นอย่างจังบ่เอาลำที่มันแก่ครับผม เป็นจังจังบ่เอาลำที่มันแก่มาครับเหตุผลเพราะว่า มันหยาบครับผมอ่ะมันหยาบเวลาเอาเคี่ยวไปบางทีเนี่ยเขาเจ็บแขวนะครับ เฮ็ดให้เค็ดแขวได้นะครับเพราะต้องเอาลำอ่อนๆนะครับเวลาเอาเคี่ยวมันจะขาดเร็วนะครับเนาะอ่ะรสชาติเขาก็สิดีขึ้นอ่ะนี่คือเมียงครับอ่ะแม่ใส่กลับนะครับนี่คือเมียง เมียงข่าครับผมหลังจากนั้นก็ ตำบักพริกครับผมสิบอกขั้นตอนในการเฮ็ดนะครับเนาะอันผู้ใดมีไอ้ สมุดกระจดนะครับเนาะ จดนะครับจดจดจด เอาพริกครับผมบักพริกกับตำบักพริกครับผมตำพริกแล้วแต่มักเผ็ดมักบ่เผ็ดนะครับแต่ว่าพวกนี้มันเป็นรสชาติเผ็ดนะครับกับบ่ควรจะเอาพริกหลายนะครับเพราะว่าอย่างครับเพราะว่าข่าตะไคร้ หัวสิไคร้นี่ครับผมเออมันเป็นรสชาติที่มันเผ็ด คุณตำพริกบ่ต้องพริกหลายครับผมอ่ะตำพริกแล้วก็ฝานแล้วคายเป็นตอนน้อยๆครับผมอ่ามีติ๊ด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 ตอนน้อยๆนะครับอ่าบางๆครับผมอ่ะตอนบางๆนะครับอ่ะตอนบางๆครับผมตอนบางๆถือกินน้ำลายไหลนะครับเนาะอ่ะ ฝานหัวสิไคร้บางๆกันครับผมบางบางๆบางอ่ะ หลังจากนั้นก็ตำให้มันแหลกครับผมตำให้มันมุนนะครับเพื่อให้มันเข้ากันนะครับนี่ครับตำให้มันมุนกันเข้ากัน พอมันตำแล้วก็ เอามะขามเปียกครับผมอ่ะเอามะขามเปียกใส่ตำเข้าไปสักหน่อยครับให้มะขามเปียกเขาแตกนะครับเนาะอาจจะแช่น้ำไปจักหน่อยก็ได้ เทลงไปตำตำให้มันแตกครับผมนี่ครับเปลือกมะขามครับผมเออนี่คือมะขามครับผมหลังจากนั้นก็เอาปลาแดกครับยิ่งเป็นปลาแดกตอนยิ่งดีนะครับลูกคนก็สิได้จำนะครับนี่คือปลาแดกตอนนะครับนี่คือปลาแดกตอนนะครับผมนี่คือปลาแดกตอนนะครับผมนี่คือปลาแดกตอนนะครับนี่คือตอนปลาแดกอ่ะ ตำเขาให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็ปรุงผงชูรสน้ำปลาปลาแดกเข้าไปนะครับมักรสชาติแบบไหนก็ปรุงเข้าไปอ่าปรุงเข้าไปเขาสิได้รสชาติแบบที่เราต้องการนะครับอ่ะแบบนี้ครับผมอ่ะ ผงชูรสน้ำปลาปลาแดกน้ำตาลนะครับ เพราะว่าเขาใส่น้ำตาลแล้วรสชาติมันกลมกล่อมนะครับรสชาติเขากินตำไปแล้วก็จะได้รสชาติแบบนี้ครับผม รสชาติก็จะออกเผ็ดๆจังหน่อยนะครับ เผ็ดๆเพราะฉะนั้นต้องมีแนวแก้ครับผม มันเผ็ดออกห้อนเขาต้องใส่รสฝาด ในการแก้ครับผมไม่ว่าจะเป็นบักมี่ บักมี่ก็ต้องเลือกเอาหน่วยที่มัน ขนุนนะครับเลือกเอาหน่วยที่มันบ่แก่บ่อ่อนปานใดพาในออกมามันเป็นสีใสๆครับผมเวลาเอามากินมันจะสีแซ่บเขาต้องรสฝาดตัดรสเผ็ดรสเค็มนะครับ อ่ะอันผู้ใดถามเมื่อกี้สองสามคนนะครับถาม กรุณาฟังนะครับ <laughs> กรุณาฟัง ผมบ่พิมพ์ให้นะครับเพราะผมขี้คร้านพิมพ์ อ่ะอันนี้คือบักเดือบ้านครับผมนี่คือบักเดือบ้านอ่าอันนี้รสคอ ขอเดียวมันคือมันเป็นรสฝาดนะครับมันเป็นรสฝาดแล้วเป็นอาหารพื้นบ้านปลอดสารเคมีนะครับปลอดสารพิษ สิใส่รสฝาดตัดรสเผ็ดนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องปาดครับขันเอาหลายหลายมันสิฝาดหลายนะครับขันเอาหน่อยมันสิฝาดหน่อยนะครับเพราะเอาพอประมาณนะครับอ่ะเอาพาข้างในออกมาสำหรับบักเดือปองนะครับเนาะ นี่คือบักเดือครับผมอ่ะข้างในนะครับภาษาอังกฤษเอิ้นว่า fig นะครับอ่ะภาษาอังกฤษหรือพวกว่า fig ฝรั่งครับผมอ่ะแต่ของไทยนี่เป็นบักเดือบ้านแบบนี้ครับผม บักเดือนะครับมีสองประเภท อ่ะอันนี้เป็นบักเดือแบบกินบ่ได้นะครับเบื่อตายนะครับใบเขาจะเป็นใบใหญ่ๆนะครับอ่าใบใหญ่ๆส่วนบักเดือกินนี่ครับเป็นใบน้อยๆสีเขียวใบเรียวๆนะครับผมบ่ได้เอาใบมาให้เบิ่ง <laughs> นี่ครับผมผ้าข้างในมันจะเป็นแบบนี้ครับผมอ่าผ้าแบบในเป็นแบบนี้ ขันเขาตำขันเขากินหลายมันสิฝาดเพราะฉะนั้นเขาต้อง กินประมาณจักซ้ำนี่พอดีครับผมอ่ากินซ้ำนี่พอดีแล้วก็ตักใส่ก็ได้บางคนเอาตุ้ยนะครับอ่าตุ้ยผมก็จะบ่ตุ้ยหรอกผมจะซ่อนสดเอาอืม อืม รสฝาด กับรสเผ็ด ในไอ้ ข่ากับตะไคร้นะครับ มันสิเข้ากันพอดีครับผม ให้ปรุงให้มันออกหวานๆจักหน่อยครับผมอ่ะปรุงให้มันออกหวานๆจักหน่อยรสชาติมันสิแซ่บนะครับอืม แต่ใจมันเค็มหลายครับผมอ่าเขาก็แล้วคนก็ตุ้ยแบบนี้นะครับผมนี่ครับผมอ่ะ อืม เป็นอย่างจังบ่เอาใส่บักไอ้ ข่าแก่ขึ้นไปนะคือผมว่าครับมันสิหยาบ เวลากินเนื้อสัมผัสมันสิบ่แซ่บ มันสิหยาบนะครับเวลาเคี้ยวมันสิเจ็บ มันสิเฮ็ดให้เฮาเสียวแขวครับผมเพราะฉะนั้นต้องเอา ข่าที่เป็นลำอ่อนๆนะครับอ่าฝานบางๆ หันฝานใหญ่เป็นยังไงมันบ่เข้ากัน มัน <laughs> สิใช้เวลาตำดน นี่ครับเขาก็จะได้ ส่วนบักเดือนะครับนี่คือบักเดือเขาจะเป็นแซงแบบนี้นะครับเนาะอ่า เวลาเลือกบักเดือกับบุคคลที่แก่กันไปนะครับเพราะว่าเขาที่สุกนี่ครับผมเขาจะออกสุกแล้วอ่า เพราะฉะนั้นต้องเลือก อ่อนกันไปกับบ่ดีขันอ่อนหลายมันสิฝาดนะครับเขาต้องเลือกขนาดพอประมาณนะครับอ่าขนาดพอประมาณ เวลาเขากินยังสิออกฝาดไปไหนบ่ออกเผ็ดแบบนี้เอาแบบนี้ก็ได้ครับผมอ่าใส่หน่วยแบบนี้ก็ได้ในการคุยนะครับอ่าคุยแบบนี้ครับผมแล้วคนก็มักสีปลาแดกครับผมเนี่ยเอาก็ได้ตอนแบบนี้นะครับผมอ่าตอนแบบนี้อ่าแล้วก็ อืม อืม เมื่อกี้กินคำใหญ่หลายมันฝาดนะครับ มันสิฝาดข้อดีของการกินเมี่ยงนะครับอ่าว่าข้อดีของการกินเมี่ยง เฮ็ดให้เขาเป็นรสรสเผ็ดร้อนนะครับ เฮ็ดให้ระบบ ในร่างกายเขานะครับสูบฉีดอ่าเขามีเผ็ดรสเผ็ดร้อนนะครับเฮ็ดให้ร่างกายเขาสูบฉีดนะครับระบบ เลือดไหลเวียนดีนะครับ อธิบายสู่ฟังนะครับพี่ราศีครับผมย้อนย้อนเมื่อข้างหลังนะครับย้อนเมื่อข้างหลังครับผมเสียผมพิมพ์ผมกี่ขั้นพิมพ์นะครับเพราะมันใส่ เวลาในการพิมพ์ด่วนนะครับก็เลยเล่าสู่ฟังครับผมอ่าสวัสดีจ้าน้องนาเดียอืม <laughs> งวดหน้าสอนตำตำกับว่าอย่างครับผมก็คือบักพริกนะครับบักพริกสีว่ารอบสองนะครับอ่ะไอ้ผู้ใดมีไอ้ กระดาษกับมาจดนะครับอ่าตอนแรกตำบักพริกครับผมอ่าตำบักพริก พอตำบักพริกแล้วจะบักพริกหลายๆครับผมเพราะว่า สิ่งที่เขาตำนะครับมันเป็นรสเผ็ดร้อนอืมใส่พริกหลายมันเผ็ดขายหลายมันเกินไปนะครับเนาะอ่า ใส่พริกเข้าไป แล้วก็ฝานคานะครับคาอ่อนนะครับลำคานะครับลำคานะครับบ่เป็นหัวคานะครับลำคาครับผมอ่าลำคาฝานบางๆครับผมเพิ่ม การฝานตอนนี้ มันตำนั้นในแหลกครับผมมันปวดแขน <laughs> ตำบางๆฝานบางๆครับผมฝานบางๆอืม ว่ามากันได้หลายครับฝานบางๆแล้วก็ตำให้มันละเอียดอ่าให้มันเข้ากัน พอมันเข้ากันแล้วอ่าพอมันเข้ากันแล้ว ก็ ฝานคาของที่ใครนะครับผมไปแล้ว ฝานบางๆครับอืมข้ากินก่อนครับแป๊บนึงผมกินก่อนครับผมจดนะครับจดจดจดอ่าอ่า เนี่ยอืม ใส่มันเข้ากันเอาบักขามใส่ครับผมบักขามบักขามเปียก บักขามเปียกครับผมเทลงไป ใส่ลงไปครับผมอันใส่หลายมันสมหลายใส่หน่อยสมหน่อย บักขามเปียก ข้อดีคือมันเป็นอย่างไรมันรสชาติมันจะออกหวานสักหน่อยนะครับ ไผ่ตำลุงโมก <laughs> ย้ายปีตำนะครับแต่ว่าผมอธิบายสู่ฟังครับว่าเฮ็ดแบบไหน <laughs> อืม อ่า ตำบักขามออกไปหน่อยนะครับอย่าเพิ่งปรุง เพราะว่าตำบักขามก่อนให้บักขามเพราะว่าบักขามเป็นบักขามเปียก เขาต้องตำให้ความความสมเขาออกมาก่อนครับผมอ่าตำให้ความสมออกมา พอตำแล้วละเอียดเขากันแล้วนะครับเนาะอ่า เอาปลาแดกใส่ครับผมปลาแดกตอนยิ่งดีนะครับน้องอาเออไปเนี่ยสายชนทันมูตินโอ้ยกินอวดอ่ะ เอาบักขามเปียกแล้วก็ตำผงปรุงนะครับเครื่องปรุงยังแน่ครับผมอ่าผงชูรสนะครับขันเบียกใส่นะครับใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่อร่อยอร่อยอร่อยหลายๆนะครับผมอ่าผงชูรสนะครับ น้ำปลาใส่เข้าไปครับผม ปลาแดกนะครับใส่เข้าไปครับผมอันที่ขาดไม่ได้คือน้ำตาลนะครับน้ำตาลที่ในรสชาติเขาโอเคนะครับคือน้ำตาลเข้าไปเติมเข้าไป เติมเข้าไปแล้วก็ตำมันเข้ากันครับผมอ่าพอตำเข้าไปแล้วครับก็ถือว่าโอเคครับผมอ่ะ ก็ตักออกมานะครับอ่าไล่สดให้ยายตำยายปีบอยูนะครับอันนี้สีสดสูวังนะครับผมอ่ะนี่ครับผมแบบนี้นะครับ ปรุงรสถือว่าโอเคครับผมหลังจากนั้นก็เทออกมานะครับก็สิมากินกับได้อย่างแน่ครับผมแนวที่กินน้ำนะครับนะอ่ะ อันนี้คือบักเดือครับผมบักเดือ บักนี้คือบักเดือบ้านลักษณะลำต้นของเขาเขาที่เป็นต้นยังไงนะครับต้นขนาดกลางนะครับเป็นไม่ยืนต้นขนาดกลาง ใหญ่เร็วครับผมปลูกแค่สองปีก็สามารถเก็บหน่วยได้แล้วครับเนาะอ่ะซึ่งหาอยู่ตามแถวห้วยแถวนั้นนะครับเนาะอ่ะก็แบบนี้แหละครับผมก็มาตุ้ยนะครับผม รสชาติเขาที่ออกฝาดนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าฝาดนี่ครับผมก็ต้องใส่รสเผ็ดร้อนมาตัดนะครับเสียในรสชาติเขาอยู่พอดีนะครับอ่ากะผมที่บอกกินหลายนะครับกินหลายมันฝาดนะครับฝาดแล้วมันกลืนยากครับผมอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาต้อง กินเขาไปน้ำกันครับ คนอีสานนี่ต้องใส่หาอาหารที่มันตัดกันนะครับเพราะว่าหันรสฝาด รสเผ็ดร้อนต้องใส่รสฝาดตัดนะครับมันสิพอดีนะครับนะอ่ะคุณต้องมีความรู้ในการเฮ็ดอาหารอีสานนะครับผมอ่ะกะทิสดสดแบบนี้นะครับผมอ่ะสดบักเดือนะครับ อืม ถ้าอยากให้มันแซ่บ ให้มันออกหวานจังหน่อยนะครับผมอืมออกหวานจังหน่อย สิ่งที่มาควรสิ่งที่ควรเอามากินครับตำเมี่ยงนะครับอืม หนึ่ง ยอดบักมี่เออสอง ยอดบักม่วงนะครับเออ สามบักเดียนะครับเออ สี่พวก ปีกล้วยนะครับอ่ะพวกนี้แหละครับ มีรสฝาดนะครับหรือกล้วยนะครับกล้วยหน่วยที่บ่สุกนะครับแล้วก็หน่วยกล้วย กล้วยดิบนะครับเอามาฝานบางๆครับแล้วก็มากินกับกับเมี่ยงครับนะ กินกับเมี่ยงรสชาติเขาสิโอเคนะครับสิแซ่บนะครับน้องแสงเอ๋ย <coughs> นี่ครับกินกับบักเดือบ่บักเดือบ้านเขานะครับนี่ครับผมอ่ะเดือบ้าน ยี่สวนปลูกแซ่สองปีนะครับก็ติดหน่วยนะครับมีอยู่สามสี่ต้นนะครับบ่ไหวหลายครับเพราะว่ามันจะเริ่มเติบโตใหญ่เร็วนะครับมันงำต้นอื่นครับผมอ่ะ ขอเสียงเขาคือมันเป็นมันเป็น มันเป็นไอ้ ยางนะครับเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องกินครับผม สดกินเลยก็ได้เพราะว่ารสชาติเขาแซ่บนะครับ บ่ติดคอนะครับเอ พี่มดครับผม เขาก็สดกินเลยครับผมอ่า อืม พอดี อันเอาเนื้ออ่อนขึ้นไปเขาสิฝาดนะครับ รสชาติเขาสิบ่แซ่บ เพราะฉะนั้นต้อง เอาหน่วยพอดีครับผมอ่า แล้วคนก็มาถามนะผมว่าครับอยากไปใส่เบ็ดมันว่าอืม เดี๋ยวไปใส่เบ็ดนะครับอ่ะ ก็โอเคนะครับสำหรับวิธีการสอนนะครับในการที่ ตำเมียงนะครับอืม มันตำแล้วนะครับเห็นที่ตำอีกก็ย่านกินมะหมดนะครับ ก็เลยต้องอธิบายวิธีและขั้นตอนนะครับอ่า รสชาติยายปีตำเนี่ยสุดยอดครับผมอ่ะแซ่บนะครับผู้ใดบ่ได้กินนี่ว้ายเสียใจครับผมแซ่บ ว่ามาน้ำลายไหลครับผมอืมว่ามาน้ำลายไหล ผู้ใดเบิ่งบ่ทันกับเบิ่งย้อนหลังนะครับผม บ่อธิบายสู่ฟังอีกแล้ว คอยย้ำเจ้าไอ้โม <laughs> คุณแป้งป๋องนะครับ กับประมาณนี้ครับกับสดกินได้เลยครับผมอ่าเขาสดกินได้เลยครับผมผมไม่อยากสดกินครับกินหลายๆมันสิแซ่บหลายนะครับกินหน่อยแซ่บหน่อยนะครับผมอ่ะ สุดยอดอืม บักเดือบ้านนะครับ อธิบายสู่ฟังครับบักเดือบ้านนะครับ วิธีขยายพันธุ์นะครับ บ่ยากครับผมตัดกิ่งนะครับ ช้ำเลยครับผมอืม ติดติดคู่ต้นครับผม แป๊บเดียว ปุ้งปื๊ดปุ้งปื๊ด สุดยอด <laughs> มาลูกค้าเออแฟนเพจแฟนเพจแฟนเพจงอนนะครับว่าไอ้โมกอธิบายสู่ฟังครับว่าวิธีขั้นตอนเป็นยังไงมันคืออย่างเนาะ ก็เลยต้องมาไล่สดให้เบิ่งครับที่จริงอ่ะก็บ่อยากไล่สดไปไหนครับเมื่อยเมื่อยเบ้า เมื่อยเบ้านะครับส่วนมากเอาเจ็บปากไว้แต่กินเขา <laughs> ไม่แต่กินอ่างคนนะครับที่ว่าค่อยเบ้าไปไหนครับผมอืมนะครับ สามารถสดกินได้เลยครับผมเขาตำแบบนี้เขาสามารถที่เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินเป็นได้อาทิตย์เนาะกินได้เป็นอาทิตย์นะครับมันสิบ่ค่อยเน่าปานใดนะครับเพราะว่าพวกนี้รสชาติเขาสิ พวกเชื้อโรคเขาสิบ่ค่อยมักปานใดนะครับนะอ่าพวกจุลินทรีย์ก็สิบ่ค่อยมักปานใดครับกินได้โดนครับผมแพ้ท้องแท้อาจารย์เนี่ยนะ เสาแพ้ท้องนะครับเมียเขาได้แพ้ท้องครับอืม น้องแสงลองเฮ็ดเบิ่งน้องแสงครับผมอืม น้องแสงเป็นคนเฮ็ดกับข้าวเก่งนะครับกับคนสิเฮ็ดนะครับอ่า เฮ็ดเอาสิติดใจนะครับเพราะรสชาติเขาสิอืมโทษหลายๆรสชาติเขาสิดีนะครับรสชาติเขาสิ สิพอดีนะครับเวลาเขาปรุงออกไปเขาซิมเบิ่งก่อนครับผมอืม ขอสำคัญใจใส่มันเค็มหลายนะครับ คันมันฝาดนะครับคันเขากินตา ตาไอ้ บักเดียกันไปเขาจะกินอย่างเพราะรสชาติเขาฝาดนะครับ เสียอธิบายสู่ฟังครับผมอ่ะ คุณสมบัติของพืชนะครับ พันธุ์พืช มีรสชาติฝาด คุณสมบัติในการรักษาโรคนะครับคืออย่างครับผม พืชรสฝาดนะครับบ่ว่าจะเป็นยางกล้วยนะครับอ่ะ พวกนี้นะครับเขาจะเคลือบกระเพาะนะครับ ส่วนมากสิรักษาโรคแผลในกระเพาะอาหารนะครับนี่คือข้อดีของพืชรสฝาดนะครับอ่ะ ส่วนพืชรสเผ็ดนะครับ คุณสมบัติทางยาคืออย่างครับผม อ่ะพวกนี้สิขาเชื้อพร้อมนะครับผมอ่ะพวกนี้สิขาเชื้อ แล้วก็เคลือบแผลรักษาแผลพวกในกระเพาะอาหารนะครับอ่ะ เราพวกเผ็ดร้อนนะครับพวกตะไคร้หัวสิไคร้นะครับ เสียในระบบเลือดในร่างกายเฮาแล่นสูบฉีดดีนะครับเนาะเพราะฉะนั้น กินหลายกับขี้ไหลนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ พืชที่มันรักษานะครับอ่ะพวกรักษาแล้วก็ พวกเร่งนะครับ ให้เขาเข้ากันพอดีนะครับอ่ะให้เขาเข้ากันอันนี้เร่ง ขี้แตกนะครับหรือสีดากสีกนะครับอืม ถ้าไม่อยากขี้แตกกินแต่นี่ก็ขี้แตกนะครับอ่ะเขาต้องเอาของฝาดนะครับมาเพื่อเคลือบกระเพาะลำไส้แล้วก็รักษาแผลในกระเพาะอาหารนะครับผมอ่ะเขาใส่กันนะครับผมมันที่พอดีอ่ะ เมื่ออันนึง เฮ็ดในท้องเสียอันนึงเฮ็ดในท้องดีนะครับเอามารวมกันนะครับ กินได้ปกตินะครับอ่ะเห็นได้นี่ครับเหตุผลที่ ว่ากินเป็นอย่างยังเอาของฝาดกินกับพวกอันนี้นะครับนะอ่ะอืม เนี่ย โอเค ได้ทุกอย่างนะครับผมอืม โอเคครับผม กินหน่อยเป็นยาระบายกินหลายกี่บ่ออกนะครับอืม เพราะมันยังกันออก โอเคครับปล่อยโมกคนรอไม่ละกันครับผมอ่ะเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งกันนะครับผมขันบ่เข้าใจหยังก็จัง ถามมานะครับเดี๋ยวสิอธิบายสู่ฟังมันเป็นจังได แต่ว่าเดี๋ยวผมพิมพ์อธิบายหลายๆผมบ่พิมพ์ครับผม ผมขี้คร้าน เพราะผมเป็นคนพิมพ์หนังสือศาสตร์นะครับอ่ะ โอเคครับผมสวัสดีครับ